สวัสดีพี่น้องบางใบสุภูสุคนเนาะมื้อนี้ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะครับเนาะภาษาพื้นที่เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะพี่น้องเนาะวันนี้อยากกินแกงหวายครับอยากกินอ่อมหวายก็เลยสั่งอ่อมหวายมาจากเมืองสกลเนาะแม่ค้าก็แพ็คมาให้ดีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย หวายอันนี้ซื้อมาสองร้อยเนาะรวมส่งแล้วนะครับ น้ำหนักของหวายคือแกะแล้ว ครึ่งกิโลนะครับรวมค่าส่งแล้วสองร้อยบาท แม่ค้าเพิ่นก็แพ็คมาให้ดีครับ มีถุงนอกถุงในนะครับแล้วก็ แพ็คหวายมาให้อย่างดี ในหวายก็ซีอันซีนถุงมาอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่านหวายเพิ่นอันเหี่ยวเนาะเพิ่นมีฮอดถุงน้ำแข็งมาทางในมาให้พร้อมเด้แต่ก็ได้ผลเด้พี่น้อง หวายเพิ่นสดอีหลี สำหรับข้อยก็ว่าคุ้มค่าแล้วเนาะ ซื้อมาส่ำนี้สองร้อยบาทนึงแหม ด้วยความหิวเนาะแล้วก็บ่เคยเฮ็ดเด้พี่น้องอันนี้เทื่อแรกเด้ มาเฮ็ดพร้อมกันเนาะบ่รู้ว่าข้อยเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกจั่งใดจั่งว่าเด้อ อันดับแรกข้อยก็สิมาตำข้าวเบือไว้ก่อนเด้ ข้าวเบือ เฮ็ดกินน้ำ ข้นๆเหนียวๆมื้อนี้เนาะอ่อมหวายข้นๆเหนียวๆเนาะตำข้าวเบือก่อนนะครับพี่น้อง นี่แหละตำไปอย่าตำโดนข้างหลายข้อยปวดแขน ตำไปครับปวดแขนก็ทนเนาะ อยากแหม หลังจากที่เฮาอันตำข้าวเบือแล้วเด้ ตำข้าวเบือแล้วเฮาก็เอาข้าวเบือออกไปก่อนนะครับ เพื่อหยังเพื่อเอาข้าวเบือไปละลายกับอันน้ำยานางเฮาเนาะครับ แล้วก็หลังจากตำข้าวเบือแล้วนะครับเฮาก็สิมาตำเครื่องเด้อบัดนี้มีบักพริก มีตะไคร้แล้วก็มีข่านะพี่น้อง อันนี้ข้อยก็เปิดเบิ่งอันสูตรผู้อื่นดอกข้อยก็บ่ฮู้ดอกข้อยก็เฮ็ดนำเขาเจ้านั่นล่ะ ตำไปนะครับจนพริกละเอียด หลังจากที่พริกละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงพี่น้องแต่ว่าหอมแดงนี่บ่ได้ตำละเอียดเด้เอาแค่บุบๆเนาะหอมแดง บุบๆก็พอครับ เนี่ยล่ะได้แล้ว ส่วนข้าวเบือเฮาเนาะข้าวเบือเฮาก็มาคนละลายใส่กับน้ำยานางไว้อันนี้น้ำยานางข่อยก็แช่ไว้ในตู้แช่แต่โดนแล้วล่ะวะ อันนึงบ่ทันได้ละลายอยู่เอาส่วนละลายมาก็ละลายไว้ก่อน บาดนี้ก็สิมาคั่วไก่เด้ข่อยสิคั่วหวายใส่ไก่เด้อบัดนี้อ่อมหวายใส่ไก่เด้พี่น้อง อันแรกข่อยสิมาคั่วก่อนคั่วไก่กับบักพริกที่เฮาตำมาหั่นล่ะ ใส่น้ำแหน่จักหน่อยอ๊อเจาะ คั่วไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คั่วไปจนน้ำแห้งแล้วก็ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยเด้กันคาวอีกว่าซ่าน บาดนี้พออั่นไก่เราสุกแล้วข้อยก็สิใส่เห็ดขอนขาว เพราะข้อยคิดว่าเห็ดขอนขาวที่เหมาะที่สุดแล้วกับใส่อ่อมหวาย คั่วไปนะครับ บาดนี้พอเห็ดเราสุกแล้วเดะ คิดว่าเห็ดเริ่มสิสุกแล้วบัดนี้ข้อยก็สิมาใส่ตัวเอกเด้บัดนี้ ตัวเอกของข้อยคือหวาย หวายอันนี้ข้อยต้มมาแล้วสองน้ำพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินขมก็ต้มน้ำเดียว ผู้ใดว่าอยากกินขมก็ต้มจักสามน้ำเนาะ แต่ว่าข้อยอยากกินขมแหน่จักหน่อยข้อยก็ต้มสองน้ำพี่น้อง ถูกบ่ถูก ถูกแหละข้อยก็ว่าถูก บัดนี้ก็คนให้เข้ากันได้ บ่ต้องคนโดนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องคนโดนเพราะว่าหวายเราก็ต้มสุกแล้วเนาะ เห็ดเราก็สุกแล้ว ไก่เราก็สุกแล้ว บัดนี้ก็มาใส่น้ำยานางนี่ที่มันละลายเบิดแล้วเนาะ ข้อยก็เอาน้ำยานางส่วนอื่นมาเพิ่มมาอีกเนาะ แล้วก็คนไปเด้พี่น้อง พอให้แบบพอน้ำมันร้อนเนาะ น้ำยานางมันร้อน เป็นน้ำข้าวเบือเราร้อนนำบัดนี้ก็สิเป็นเหนียวๆ คือหมกคืออ่อมแถวคนบ้านเรานะครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่ คนแล้วมาปรุงรสบัดนี้ ข้อยใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าสองทัพพี อ่า ใส่น้ำปลาร้าสองทัพพีแล้วก็เติมด้วยผงนัวนะครับ หนึ่งช้อนชา บ่ใส่ก็ได้เด้อ บ่เป็นหยัง น้ำปลาจักหน่อย คนให้เข้ากันบาดนี้ คนให้เข้ากันแล้ว เป็นอันเรียบร้อยเด้พี่น้อง บัดนี้ก็ใส่ผัก ผักมีหยัง ข้อยก็ใส่หนึ่งใบแมงลักหรือผักอีตูเนาะ แล้วก็ผักชีผักบัวนะครับผม ก็คือต้นหอมผักชีนะครับผม หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ข้อยปิดไฟแล้ว ข้อยก็หรี่ไฟลงแล้ว ใกล้จะปิดแล้ว จักหน่อยข้อยก็สิปิดไฟแล้ว ปิดแก๊สแล้ว นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย ข้อยลืมใส่ลูกโดด เดี๋ยวใส่ลูกโดดก่อนจักหน่อย อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วเด้บัดนี้ใส่ลูกโดดไปแล้วบัดนี้ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ โอ้ย พี่น้อง มันน้ำข้นไปบ่เจ้าว่าจั่งซี้ นี่แหละเทื่อแรกที่ข้อยเฮ็ดเดะ ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้อยอยาก ข้อยมัก นี่ล่ะ อ่อมหวายใส่ไก่ แบบต้นฉบับของข้อย แซ่บบ่แซ่บบ่ถูกใจกันบ่ว่าบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ปะ บัดนี้เราไปกินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ คันมักก็กดไลค์ให้แหน่เด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบาย